พูดไม่เก่งแต่เร่งให้เก่งได้ภายใน สาม วิธีสำหรับคนที่พูดยังไม่เก่ง หรืออยากจะพูดให้เก่งในที่สาธารณะมากขึ้น ลองใช้ สาม วิธีนี้ไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีความสามารถเก่งมากขึ้นเลย วิธีแรก เอาบทของคุณเนี่ยแบ่งเป็น สาม ตอน ตอนแรกก็คือคำนำ ตอนที่ สอง คือคอนเทนต์หรือเนื้อหา และตอนที่ สาม คือสรุป คำนำเนี่ยเป็นประโยควรรคทองที่เวลาคุณจะต้องพูดอะไรขึ้นมาให้มันกินใจ ให้มันดึงดูดใจคน ให้เขาอยากมาฟังสิ่งที่คุณจะพูดต่อไปนี้นั่นเอง แล้วในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยพยายามทำให้เนื้อหามันสั้นและกระชับ ให้มันได้เนื้อเนื้อมากที่สุดนะครับ และที่สามก็คือสรุป สรุปคือการสรุปใจความสำคัญ หรือตกผลึกให้คนดูได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะคุณพูดอะไรไปบ้าง วิธีที่สองไม่ว่าคุณจะพูดต่อหน้ากล้องหรืออยู่บนเวทีก็ตาม ให้คุณพูดในแบบสไตล์ของตัวเอง เป็นกันเองให้คนดูเนี่ยรู้สึกถึงว่าคนดูเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณ แล้วเวลาที่คุณพูดกับกล้อง คุณอาจจะใช้สายตาไปมองที่อื่นบ้างก็ได้ เพื่อหลบสายตาบ้าง ไม่ต้องมองแต่กล้องอย่างเดียวตลอดเวลานะครับ แต่ว่าส่งเสียงเนี่ยพลังเนี่ยต้องให้มันมากขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่นกล้องอยู่ห่างจากคุณหนึ่งฟุต คุณอาจจะต้องพูดให้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณหนึ่งฟุตครึ่งถึงสองฟุต ให้มันทะลุกล้องไปเลย เวลาพูดถ้าเป็นไปได้พยายามตัดคำที่มันรก อย่างเช่นนะคะ นะครับ เออ อา อะไรแบบเนี้ย พยายามตัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วมันจะทำให้คนดูเนี่ยพูดอย่าง smooth ไม่ติดขัดไม่ตะกุกตะกักนั่นเอง วิธีที่สาม คุณจะต้องมีการซ้อมบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องดาราหรือนักแสดง ศิลปินท่านไหนก็ตาม หรือนักพูดที่เก่งกาจระดับโลก เวลาขึ้นก่อนพูดเนี่ยก็จะต้องมีการซักซ้อมบ่อยๆอยู่แล้วนั่นเอง แต่การซักซ้อมเนี่ยถ้าใจดีขึ้นคุณจะต้องมีการตั้งวิดีโอถ่ายตัวเองไว้ด้วย ดูว่าเวลาที่คุณซักซ้อมเนี่ยมีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหน้ามันหรือเปล่าแสงมันไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าอากัปกิริยากายภาษากายอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ดีก็ต้องไปปรับปรุงทีละจุดทีละจุด แล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเป็น professional ขึ้นทีละทีละหน่อยทีละหน่อยนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วของฝากนะครับ ขอให้คุณ keep look เอาไว้ให้ดี ขอให้คุณมีความสวยความหล่อในแบบฉบับที่คุณสามารถทำได้อย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นสำหรับคนที่ต้องการพูดให้เก่งมากขึ้น ถ้าอยากเก่งมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ติดตามช่องของอาจารย์จิงโจ้พิรุณกีรติเสริมสินไว้ได้ ในคราวหน้าก็จะมีคอนเทนต์มีสาระ มีความรู้ดีๆ มาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ